สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มีเมนูอีกแล้วนะครับ <laughs> คล้ายๆผัดไทยแหละครับแต่ว่า มันขาด ของมันไม่ครบนะครับมันขาดเต้าหู้ <laughs> ขาดเต้าหู้กับ ใบ อะไรล่ะใบกุ้ยช่ายนะครับเลยผมใส่ใบหอมแทนใบต้นหอมนะครับหอมแบ่ง เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปไม่ยาวมาก 4-5 นาที เจียวไข่ครับเจียวไข่ ก็จะใส่ในผัดไทยนะครับวันนี้ผมใช้เส้น เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวไวๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็เจียวไข่พอกรอบๆสักหน่อยนะครับเจียวกรอบๆไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรามาใส่ในผัดไทยมันจะแตกนะครับ ใส่หอมเจียวนะครับเอา หอมลงไปเจียวนะครับแต่ผมจะเพิ่มกระเทียมลงไปนิดนึงนะครับถ้าผัดไทยจริงมันก็จะใส่แต่แค่หอมนะครับ ใส่ไชโป๊หวานนะครับ โป๊หวานมาสับๆสักหน่อยหนึ่ง พอดีผมไปซื้อของมาแล้วผมลืมเต้าหู้ <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ใส่ก็เลยทำกินแล้วก็มีกุ้งสดนะครับกุ้งสดก็ทำกุ้งมันซื้อมาหลายวัน2 วัน 2 วันแล้วครับแช่หลังไว้แล้วก็มันทำท่าจะกินไม่ทัน แต่ตอนเดี๋ยวทำนี่เสร็จก็คงจะต้องนึ่งต่อนะ <laughs> นึ่งไปฟิตไว้ก่อนไว้ทำเมนูอื่นนะครับ เส้นเนี่ยเราผัดไทยเราไม่ต้องไปลวกน้ำนะครับแช่น้ำไว้ให้นิ่มแค่นั้นเองนะครับถ้าไปลวกน้ำถ้าไปลวกให้สุกแล้วมาผัดมันจะเละนะครับเละเลย เส้นมันจะไม่แข็งมันจะไม่อร่อยนะครับ แล้วถ้าผัดไม่เป็นติดกระทะเละเทะเลยนะครับจะใส่ถั่วงอกใส่พวกนี้นะครับส่วนน้ำซอสผัดก็จะมีมะขามน้ำมะขามนะครับน้ำตาลปี๊บ ผงชูรสนะครับแล้วก็ผมก็จะใส่น้ำสต๊อกฟ้าไทยลงไปนิดนึงแล้วก็น้ำซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ น้ำปลานะครับใส่น้ำปลา ผมจะทำน้ำ ซอสผัดไว้ก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วเวลาผัดเนี่ยมันไม่งั้นขาดนู่นขาดนี่เราจะเติมยากนะครับเติมแล้วก็ไม่ทันแล้วก็ มันจะเสียเวลาในการผัดนะครับแล้วก็เส้นมันอาจจะเละมันจะยุ่งนะครับ เพราะนั้นวิธีการทำผัดที่ดีที่สุดก็ควรทำซอสผัด ให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอประมาณผัดกระทะอันนี้ห่อหนึ่งนะครับห่อ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งห่อครับ เตี๋ยวแห้งนี่แหละครับ ซื้อตามห้าง เนี่ยผมไม่มีใบกุ้ยช่ายผมก็ใส่ต้นใบต้นหอม ถึงผมเลยชื่อว่ามันเหมือนจะ ผัดไทยแต่ไม่ใช่ผัดไทย ก็ใส่ไข่ที่เรานั่นไว้นะครับแล้วก็มาผัด2-3 ทีนะกุ้งนะผมจะลวกไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันผัดยากครับเส้นน่ะผัดเส้นการผัดเส้นเล็กมันจะผัดยาก เดี๋ยวกุ้งมันจะสุกไม่เท่ากันนะครับก็เลยลวกพอสะดุ้งน้ำสักหน่อยนะครับพอสะดุ้ง เนี่ยประมาณนี้ครับเสร็จนะครับก็มีถั่วงอกมีอะไรแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรมากครับจบนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ได้ยาว เพราะว่าถ่ายไว้ ลงไว้งั้นนะครับเพราะว่ามัน ขี้เกียจถ่ายยาวๆนะ ไม่มีประโยชน์นะครับเพื่อนดูก็เบื่อ ก็เลยถ่ายสั้นๆหน้าตาก็ประมาณนี้ครับพอทานได้ ดีว่า ตกบันไดเอาปากฟาดหน่อยนึงครับ ท้ายคลิปก็ ฝากด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หนุ่มน้ำมนต์บ้างนะครับ เพื่อได้ทำคลิปต่อไปสำหรับเพื่อนๆก็ ขอให้โชคดีครับทำคลิปก็ขอให้ปังกันทุกช่องนะครับ ผมก็พยายามช่วยทุกช่องนะครับไปหมดแหละ ทั้งนี้วิ่งไม่ค่อยไหวละไม่มีเวลานะครับก็ ทำคลิป2ช่องนะครับให้บางพัน Channel ด้วยผมด้วยก็ ไปเยี่ยมเพื่อนก็ไปงกเงกงกเงกสะเงาะสะแงะนะครับแทบไม่ไหวนะครับ ไม่มีเวลามีตัวใส่พริกป่นถั่วคั่วนะครับถั่วคั่วถั่วป่นนะครับหน่อยหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ